สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 6 กรกฎาคม 2566 อัปเดตคิวงานน้องไรอัลกาจบัณฑิตกันนะคะ โพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ วันนี้พบกันในงานงิ้วเจ้าพ่อหลักเมืองสวนแตง ตำบลสวนแตง จังหวัดสุพรรณบุรี ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ #ไรอัลกาจบัณฑิต วันนี้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องไรอัลกาจบัณฑิตกันเยอะๆนะคะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ งานประจำปีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดค่ะตำบลสวนแตงนะคะ น้องขึ้นเวลา 20:30 น.ค่ะ แล้วก็วันที่ 7 นะคะ น้องก็มีคิวถ่ายละครค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์และคลิปจาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ไอ้บางจะเปิดร้านยาไม่ขายโรตี